ไปเที่ยวขอนแก่นกัน สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้เลิกเรียนมาก็รีบกลับมาบ้านเลยนะครับวันนี้มี
เพราะว่า
flight บินตรงไปที่ขอนแก่นนะครับนั่งรถไปนะก็มีสนามบินนะครับแต่ไม่มีสายการบินให้มีมากๆผมจะได้ขึ้นเครื่องมาถึงลมสักแล้วนะคอยซื้อตั๋วออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปหาอะไรกินกันตอนที่เซเว่นเลยครับ
พูดเล่น ที่เพชรบูรณ์ อยาก บิน ครับ แล้วจะบอกว่าผมลืมเอาเครื่องอาบน้ำมาด้วย
รอบแรกก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วแหละเราไปอาบน้ำใหม่นี้ก็เลยลืมเก็บมาด้วยก็เลยได้ซื้อใหม่หมดวันนี้ผมขึ้นรถรอบห้าโมงนะครับรถก็มาถึงเวลาพอดีเลยนะครับตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่าไม่เคยขึ้นไปตอนกลางคืนเลยวันนี้พี่พลอยก็จองข้างหน้าสุดเลยนะครับ
ที เลยครับ เลย แอบ แล้ว วิวดีมาก
ถึงสะพานห้วยตองแล้วก็แอบกลัวๆนิดนึงนะครับปกติเคยมาแต่ตอนกลางวันไงแล้วอันนี้ทั้งหน้าถึงจุดแวะพักแล้วนะครับเขาก็แวะให้กินข้าวด้วยนะผมกับพลอยก็คือไปซื้อของกินที่เซเว่นของกินก็ไปกินกันบนรถเลย
เพราะว่าปก แล้ว มาด้วย ได้ครับ ยานรถหนีนะครับ
เลยมานั่งกินอยู่บนรถก็นั่งเล่นเกมไปนั่งหลับไปก็จะถึงนะตอนนี้ก็คือถึงขอนแก่นแล้วดูตั๋วขากลับกันครับพรุ่งนี้เพชรประเสริฐรอบบ่ายสามนี่คือเต็มหมดเลย
ผม ครับ ไปหา พรุ่ง สิได้กลับบ้านบ่เนี่ย
เรียกโบมาแล้วนะครับ
วันนี้ได้นั่งรถตู้เลย
พอมาถึงก็เปิดประตูไม่เป็นนะครับ
มาฮอดโรงแรมแล้วก็ไปเช็คอินกันเลย
มาถึงตอนสี่ทุ่มเลยนะครับหลังปวดคอมากคนลองทายมาซิว่าพลอยมาทำอะไรที่ขอนแก่นเม้นเด้อ
ปวด ทุก อย่าลืม มาฮอดห้องแล้ว
ดีใจมากกลัวจะมาถึงขออนุญาตโดดเตียงนะครับมันนุ่มมากตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปบอกมาฝากอีกนะ
ผมถึง ขอ